สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะมา นำเสนอนะครับ วิธีการเผาถ่านแกลบไบโอชานะครับ ว่ามีวิธีการยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นมาเริ่มที่ตัวในส่วนของอุปกรณ์นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของถังนะครับ สองร้อย ลิตรนะครับ ทางนี้นะครับ เจาะช่องนะครับ ให้อากาศเข้านะครับ ตรงนี้นะครับผม นี่นะฮะ แต่ตอนนี้ก็จะเป็นพัดลมหอยโข่ง นะครับ ถอดออกได้ครับ เป็นไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ ซึ่งปรับความแรงได้นะครับ เสียบกับไฟบ้านธรรมดา ด้านล่างนะครับ ก็จะมี ตะแกรงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นตะแกรงนะครับ แผ่นนี้สำหรับกรอง สำหรับรองนะฮะ รองรับของแกลบนะครับ เดี๋ยวก็ เราจะเอาแกลบเข้ามาใส่นะครับ ขั้นตอนนะครับก็คือเราจะใส่แกลบเข้าไปเสร็จแล้วจุดไฟจากด้านบนนะครับ แล้วเปิดพัดลมนะครับ ให้อากาศนะครับ จากด้านล่างนะครับ แล้วก็เกิดการเผาไหม้จากด้านบนลงไปนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการกันครับผม เริ่มจากการเทแกลบลงไปนะครับ ครับ ก่อนที่จะ ทำการจุดนะครับ ต้องเปิดพัดลมก่อน การเผาไหม้นะครับ จะเผาไหม้จากด้านบนนะครับ ลงไปด้านล่าง นะครับ ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ครับ ตอนนี้ก็ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งให้ แกลบนะครับติดไป ให้ดีกว่านี้นิดนึงนะ สังเกตกระดาษนี้นะครับเดี๋ยวตอนที่เราเผาเสร็จแล้วเนี่ยกระดาษตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับ ปริมาณของแกลบที่ได้เนี่ยจะลดลงไปนะครับประมาณ เอ่อ เกินครึ่งขึ้นมานิดหนึ่งนะครับซึ่งเกิดจากการเผาไหม้เนี่ยมันก็จะยุบตัวลงไป นะครับเดี๋ยวรอให้มันเผาไหม้นิดนึงนะครับ อุปกรณ์อีกสองชิ้นนะครับที่สำคัญมากอีกอันนึงก็คือในส่วนของฝาปิดถังนะครับก็จะทำการ ยาแนวนะครับด้วย ดินเหนียวบริเวณขอบนี้ส่วนนี้สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราอุดไม่ดีนะครับเกิดการรั่วขึ้นมานะครับ มันก็จะทำให้การเผาไหม้นั้นมันไม่สมบูรณ์นะครับเกิดควันออกมาจากด้านข้างถัง นะครับ ก็จะเกิดควันนะครับ ขึ้นมานะครับซึ่งเคยเกิดเหตุการณ์นี้มาแล้วนะฮะ อันนี้ไฟติดแล้วนะครับแต่ว่า มันเป็นเปลวค่อนข้างที่จะใสมากนะครับ แล้วก็จะต้องมีเข็มขัดนะครับมารัดด้วย ทีนี้ผมจะปิดเตานะครับ แล้วก็ ติดแล้วนะครับตอนนี้เตาติดแล้วนะฮะ อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นเข็มขัดนะครับรัดนะครับเพื่อให้ มันแน่นนะครับตอนนี้ไฟติดอยู่นะครับ โอเค นี่ถือว่าแน่นมากนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์อีกอันนึงนะครับก็จะเป็น ปากปล่องนะครับซึ่งจะสวมไว้พอดี กับตัวนี้นะครับทำให้ แก๊สนะครับ พุ่ง ขึ้นได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เป็นระบบการเผาไหม้แบบ gasifier นะครับผม ซึ่งจะมีการเผาไหม้ด้านในเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเกิดแก๊ส ขึ้นมานะครับ แล้วก็เกิดการเผาไหม้ด้านนอกอีกชั้นหนึ่ง ไฟติดอยู่นะครับตอนนี้นะฮะ แต่ว่าแก๊สใสมาก ไม่มีควันเลยนะครับ ตอนนี้ผมเผาเนี่ยแทบจะเรียกว่า กลางหมู่บ้านเลยนะครับ เพื่อป้องกันปัญหาเรื่องของมลพิษนะครับ ใช้เวลาทั้งหมดประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งนะครับผม เสียงที่ได้ยินเนี่ยจะมีอยู่สองส่วนนะครับ ก็คือในส่วนของเสียงพัดลมนะครับ ที่เป็นพัดลมหอยโข่ง ตัวเล็กนะครับ กับ เอ่อเสียงของการเผาไหม้ด้านในนะครับ ก็จะเป็นเสียงเหมือนกับเสียงแก๊ส ตอนนี้ไฟมันติดอยู่นะครับ แต่ว่า เอ่อเปลวไฟเนี่ยนะ กับแก๊สนะครับใสมากนะครับ จนแทบจะมองไม่เห็นนะครับ ทีนี้จะสังเกตได้ยังไงนะครับ ก็ผมจะใช้เป็นกระดาษนะครับ เอามาจุดให้ดูนะ นี่ครับติดมาแล้วนะครับ ไฟแรงมาก จากนั้นผมจะเบาไฟนะครับ โดยการเบาพัดลมนะครับ สวิตช์ก็อยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้เป็นที่ผมเร่งไว้นะครับ ผมจะเบาให้ลงเหลืออยู่ประมาณนี้ ไปจนตลอดของการเผานะครับ หนึ่งชั่วโมงครึ่งที่ว่านี้นะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาตามดูผลกัน นี่นะครับ ก็เผามาได้สักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่า ตอนนี้มัน ร้อนถึงไหนแล้วนะครับ ผมใช้น้ำนะครับ จมมือไปแล้วก็สลัด นะฮะ ไหมครับ เผาไหม้ถึงไหนนะครับ ก็จะร้อนถึงบริเวณนั้นนะครับ ด้านล่าง ยังไม่ถึงนะฮะ พอเห็นกันไหมครับ ตอนนี้ มันเผาไหม้มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เวลาประมาณสักสิบกว่านาทีนะครับ ซึ่งถือว่าเร็วมากนะครับ ตรงนี้จะ ร้อนมากนะครับ ร้อนจริงๆ ระวังนะครับ อย่าใช้มือนะครับ อันนี้ผมจะทดสอบให้ดูนะฮะ มือพองมาแล้วนะครับ ตรงนี้ยังจับได้นะครับ แต่พอขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยจะเริ่มร้อน นะครับ เราบริเวณนี้จับไม่ได้เลยนะครับ นั้นใช้น้ำดีครับ เพื่อความปลอดภัย อันนี้ก็บรรจุกระสอบนะครับ ลูกค้าสั่งไว้นะครับ คนสั่งมาเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเอาไปใช้แล้วได้ประโยชน์จริงๆนะครับ ก็คือว่า ประโยชน์ของถ่านแกลบไบโอชานะครับ ก็คือใช้ปรับปรุงดินนะครับ ให้ร่วนซุยนะครับ ปรับค่าความเป็นกรดด่างของ พี เอช ในดิน นะครับ ปรับโครงสร้างของดินนะครับ ให้ดินอุ้มน้ำดียิ่งขึ้นนะครับ ปลูกพืชได้ดีขึ้นนะครับ ลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงนะครับ ที่สำคัญนะครับ เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ในดินนะครับ ช่วยปลดปล่อยแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อพืชนะครับ ทำให้ดินเนี่ยกลับมีมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง สามารถใช้ในระบบการเกษตรอินทรีย์ได้นะครับ ใช้ ดูดซับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ได้นะครับ ไม่ว่าจะใส่ในตู้เย็นตู้เสื้อผ้านะครับ เป็นถ่านเพื่อสุขภาพนะครับ หรือจะใช้เป็นวัสดุนะครับ กรองน้ำนะครับ ช่วยในการดูดซับกลิ่น ดูดซับสารพิษนะครับ ให้น้ำสะอาดน่าใช้ จริงๆประโยชน์เนี่ยก็ยังมีอีก เยอะมากมายนะครับ สำหรับคนที่จะ นำไปใช้นะครับ ก็ลอง เอาไปใช้กันดูนะครับ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ส่วนอันนี้นะครับก็จะเกิดการเผาไหม้ที่ ไม่สมบูรณ์ก็เรียกว่าเผาช่วงแรกๆแล้วก็ เอ่อยังไม่ชำนาญนะครับ ก็จะเป็นแกลบที่ เผาไหม้บ้างไม่เผาไหม้บ้างนะครับ ก็คือเผาไหม้ไม่หมดนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นส่วนจากคราวที่แล้วนะครับ ที่ผม เอ่อ ยาแนวนะครับ ตรงฝาถังไม่ดีนะครับ เกิดควันรั่วขึ้นมานะครับ ก็เลยต้องทำการปิดเตานะครับ แล้วรอให้เตาเย็นก่อนนะครับ แล้วถึงจะ เอ่อ มาแก้ไขปัญหามาดูอีกทีนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ อย่าไปเปิดเตาในขณะที่เตายังร้อนอยู่นะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ แต่แกลบพวกนี้เนี่ยก็ยังสามารถใช้ได้อยู่ แต่ว่า เอ่อ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปขายเนี่ยก็จะ จะ จะไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่ เพราะว่า ถือว่าเป็นการปลอมปนนะครับ แต่ถ้าอย่างนี้นะครับ คุณภาพดีเลยนะฮะ นี่นะครับ เบามากนะครับ แล้วก็มีความพรุนมาก ซึ่ง เอ่อ จุลินทรีย์เนี่ยครับ จะมีความสามารถในการเข้าไปอยู่ในรูพรุนต่างๆนะครับ ของแกลบนะครับ ไปดู ต้นไม้นะครับ ที่ผมเอาถ่านแกลบมาใส่ อันนี้ก็จะเป็นก่อนหน้านี้ก็จะมีส่วนหนึ่งนะครับ ที่ใส่ไปด้านล่างแล้วนะครับ พอดีวันนี้ฝนตกแล้วก็จะสังเกตว่ามีการ ดูดซับน้ำไว้นะครับ อันนี้จะเป็น ด้านล่างของถังนะครับ ที่ผมมาใส่ อันนี้เป็นต้นมะนาวนะครับ ออกลูกดกมากนะครับ จริงๆแล้วก็มีการ ดูแลแล้วก็ หลายอย่างนะครับ แต่ว่าสำคัญก็คือดินจะต้องดีนะครับ มะนาวเนี่ยเป็นพืชที่ ต้องการแสงแดดจัดนะครับ ต้องการความชื้นแต่ว่าไม่ชอบแฉะนะครับ ดังนั้นต้นเล็กนิดเดียวนะครับ แต่ว่าให้ลูกเยอะมาก ต้นนี้เนี่ย ถ้านับกันจริงๆเนี่ยก็ประมาณ เจ็ดสิบกว่าลูกได้นะครับ นะครับ เฉพาะกิ่งนี้ก็ นะครับ สิบสามลูก จน กิ่งหักเลยนะครับ แต่ว่า เนื่องจากว่าเนื้อเยื่อลำเลียงเนี่ยยังไม่ขาดนะครับ ก็ยัง โตต่อไปได้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ ไปจะจะอยู่จนถึงผมได้กินได้ไหมนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายจริงๆ แต่ก็นะ ดูแลกันไปนะครับ มาดูต้นนี้ครับ นะครับ สวยมาก นะครับ แล้วก็มีลูกเล็กๆนะครับที่ออกต่อเนื่องมาอีก ต้นนี้เนี่ยนับได้ก็อยู่ประมาณสัก ห้าสิบกว่าลูกนะครับ ต้นก็ ไม่สูงมาก นี่ครับ อันนี้ระดับอกผมนะ ส่วนนี้อีกต้นหนึ่งก็ใส่ นะครับ ใส่ร่วมกับขุยมะพร้าวนะครับ ได้ผลดีมากเลยนะครับ นี่นะครับมะนาวออกตามลูก ตามซอกลูกโตๆนะครับ แล้วน้ำเยอะมาก หอม นะครับ นี่ ครับ ออกแทบจะติดพื้นเลยนะครับ ติดพื้นเลยนะ ไม่แทบละนะ นะฮะ นี่ก็อีกพวงหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็ สี่สิบกว่าลูกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไป ติดตามเรื่องของการเผาแกลบต่อนะครับ นี้ก็ถือว่าการเผาไหม้นะครับ เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีเช็คนะครับ ตอนนี้ร้อนทั่วทั้งถังแล้วนะครับ จนมาถึงบริเวณด้านล่างนะครับ ไม่มี น้ำเกาะไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอา ปลั๊กไฟออกก่อนนะครับ ร้อนมากนะครับ ระมัดระวังนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เราจะ ปิดเตานะครับ เราก็จะปิดพัดลมนะครับ เอา พัดลมออก นะครับ จากนั้นก็ใช้ผ้านะครับห่อถุงทรายนะครับ มาปิด ตรง ช่องลมเรานะครับ แค่นี้นะครับ แล้วใช้ กระเบื้องนะครับ วางปิดไปนะครับ สายเปียกสายชื้นเนี่ยแหละฮะ ครับ อันนี้ผมเตรียมไว้ละ นะฮะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะใช้เวลาอบต่อไปอีกประมาณ หก ชั่วโมงนะครับ จนกว่าเตาจะเย็น พอเตาเย็นแล้วนะครับ เราถึงจะมา เปิดเตาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่า ถ่านแกลบที่เราเผาแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับ โอเคครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดเตานะครับ หลังจากที่เมื่อวาน เรา เผาไปแล้ว
มันมีที่นั่ง มันมีที่นั่ง พี่ไม่ได้นั่งนะ พี่จะวาดที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวพี่วาดตรงนี้ก็ได้
โอเค มาเปิดเตานะครับ โอเคนะครับ เราจะมาดูที่เราเผาไว้เมื่อวานนะครับ อันนี้จะเป็นกระดาษที่เรา ใช้จุดนะครับ ตัวของแกลบเนี่ยก็จะยุบลงไปนะครับ จนถึงบริเวณนี้ ครับ เรามาดูของเนื้อแกลบนะฮะ
เออ
นี่ฮะ สวยมาก ยังเป็น เมล็ดอยู่
นี่ค่ะ
นะครับ
พ่อหนูมั่งสิ นี่ค่ะ
ยังเป็นเมล็ดสวยมากนะครับแล้วก็ ใช้งานได้หลากหลายนะครับ
เอาไปทำอะไรมั่งนะ
เอาไปใส่ต้นไม้ไงลูก
เนาะ
เป็นเพิ่มความชื้นในดิน ช่วยเก็บกับความชื้นในดิน นี่ครับ ยังเป็นรูปเมล็ดเหมือนเดิมนะครับ เบามากนะครับเบามาก
กระดาษมั่งอ่ะพ่อกระดาษอ่ะหนูขอดูกระดาษหน่อย โอ้โห
นี่นะครับ ความสวยของเขามันจะออกเป็นสีเทาๆนะครับ ไม่ใช่เป็นสีดำทีเดียวทั้งหมดนะครับ ก็จะมีส่วนสีดำบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเทาๆ คุณภาพดีมากนะครับ จะมีความเป็นรูพุนแล้วก็รูโพรงสูงมาก ก็ ไว้เพียงเท่านี้ครับ
ยาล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 า เบียงฝาเบียงเร็วเร็ว
ก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจวิธีการเผาแกลบแบบนี้นะครับ เราได้ถ่านแกลบไบโอชานะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อแล้วก็พูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ